ที่เขาต่อยมวยกันแถววะใครที่ชอบแบบชอบทะเลาะเบาะแว้งกันนะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เคยไปตกปลาแล้วพี่คนไม่มีใครดู
โอ้คลิปปีแดนแมนบอกเลยคนดูเป็นล้านนะพี่แชร์บอกเลยเมื่อกี้
อ้าว อ้าว อ๋อ
อ๋อสองสองหนูว่าต่อยไม่รู้
ใจนึกว่าจะ
กูว่ายังตกใจอยู่เมื่อกี้อ่ะจะต่อยไก่โท
ตายเลยนะ
นึกว่ามาด้วยกัน มันต้องมีคนชั่งใจอยู่แหละ
โอ้เมื่อกี้
อะไร ตามสั่งเลยนะ ตามสั่งจริง
โอ้ย
แม่งโลกสวยด้วยนะ
แต่ขึ้นหน้า
แล้วสวยด้วย
ไอ้ทีมันมันแยบระยะมันดีอะมันมันแยบมันพุ่งนี้เลยอะมันก็ชิดอะขาไม่ก้าวพอไปต่อยมันหลัง
นี่ครับอันนี้เป็นคู่พ่อลูกครับผม โอเคนี่คู่พ่อลูกครับผมเดี๋ยวคนไหนคนไหนคู่อยู่ไหน
สองสองเลยไง
ไอ้รถอยู่
ใครอะเฮ้ยโหเอาคู่นี้ลงก็โหดเกินแล้ว
ขนาดนี้
ถ้ามึงเอาสองคนนี้ลงเนี่ยเอาไปห้าพันถ้ามึงเอาลง
เฮ้ย เฮ้ย
ไปห้าพัน
พี่แดงพี่แดงเอาขออีกรอบขออีกรอบ
ถ้าเอาสองคนที่ลงเอาไปห้าพัน
คุยกัน อย่าล้มมวยอาจารย์อย่าล้มมวย
มันเป็นมันเป็นไปไม่ได้
เอ้
แต่ถ้าฝั่งนี้ล้มมวยโดนกูทืบ
ย อ้าวอ้าวอ้าว
ห้าพันกลับบ้านนะเว้ย
ลั่นยังไง
อันนี้นะ ไม่ต้องพูดชื่อ ไม่ต้องพูดชื่อนะหายยังอ่าไม่ไม่ไม่ต้องพูดชื่อนะ อันนี้ทีม Mr. Fight คู่นี้ทีม Mr. Fight คู่นี้ทีมพันท้ายแล้วกันเขาเรียกว่าต่อยกระชับมิตรเข้ามุมแดง เข้ามุมแดง
อยากรู้ว่ากระชับแค่ไหน
ต่อยกระชับมิตร
กูดูทรงแล้วไม่น่ากระชับหรอก
ต่อยกระชับมิตร
ในคอยดูนะเพื่อนบ้านนะวะ
อันนี้ทีมพันท้ายนะครับ อันนี้ทีม Mr. Fight นะครับผม
เอาไปห้าพัน
ชก
ดูนะดู
เฮ้ยเฮ้ยลุกแล้วลุกแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว
ให้หอยแอบชก
เฮ้ย ไอ้ออมไม่ยอมแต่ลืมตกบ้าน
เอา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 
เอ็แมนมึงไม่แตกบอกเลยโอ้ย
หลังหลังหลังหมัดขวาที่ลำตัว เฮ้ยเหี้ยลูกหัวเรานั่นแหละเออ หมัดซ้ายขวาหลัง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 ลูกขวาที่ลำตัว
ลุงบัดเฮ้ยปากปากเลย
เน้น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 เออทำไมเน้นเน้นเก็บตัวนี้ก่อนเก็บตัวนี้ก่อน
เอาเลยหลวงพ่อเอาเลย
ไอ้น้องต่อยหลวงพ่อหลวงพ่อ
เอามาแก้
แก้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 
ระยะระยะระยะต่อ
ระยะตัวเองระยะ
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
เอามา
เอาเอาเหี้ย
ระวังตรงนั้นนะ
เฮ้ยผลักไปให้พี่บอลหน่อยแล้ว
ไปไปโอ้
เฮ้ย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 ลุกแล้วลุกแล้วเฮ้ยใจพี่บอลไม่เหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ไปไปเลยไปเลยไปเขาไปเลย
ลบคนที่โต
เฮ้ยเฮ้ยต่อยท้องต่อยท้องนวมเขียวไอ้นวมชมพูต่อยท้องอย่างเดียวต่อยท้องอย่างเดียว
เฮ้ยมึงมากับใครวะเนี่ย
ไม่รู้อะเอาให้มันอย่างเดียวอะ
เวลาเวลา
ต่อยท้องลุงมาลุมลุงก่อนมาลุมลุงก่อน
สามสิบวิ
ต่อยท้องต่อยท้อง
เหี้ยออกสามนาทีแล้ว
หายใจหายใจ
เฮียต่อเลยไอ้เหี้ยเห็นดาวมันอะดาวมันอะ
ขอบคุณครับ
นี่นี่ดาวเต็มฟ้า
เป็นไงวันนี้เป็นไงบ้าง
ดาวเต็มฟ้าจินตนาการอยู่หน้าเธอ
ไงบ้างครับตอง
เป็นไงบ้างครับโคตรมันโคตรมันนี่ตัวตัวนี้โคตรโคตรถึกอ่ะนี่ดูพี่มดโอ้ยนี่ใส่ใส่ตัวแดงมาต่อยเลยเนี่ยโหดเกิน โอ้โหโคตรเดือดพี่แจ็คเป็นไงบ้างคู่นี้
จินตนาการเป็นหน้าเธอ คือที่ดาวเต็มฟ้าเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้ไปกอดดูได้เลยถ่ายอีกแล้วโว้โอ้โห และกล้องก็ไม่โอ้โห
โคตรมัน
โทรศัพท์ไม่เออกล้องก็ไม่เต็ม.